สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวฟุตบอลทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบห้า เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวฟุตบอลกันนะครับ วันนี้มีข่าวแมนยูลิเวอร์พูลแล้วก็เชลซีนะครับ แล้วก็มีอาร์เซนอลด้วยนะวันนี้นะ แล้วก็มีแมนซิตี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลข่าวสารทั้งหมดนะครับ จากเว็บไซต์ ที เอช Sport แล้วก็ เก้าสิบ มิลนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับทุกคนครับ หงส์นะครับลุ้นหนักนะครับ เทนกับนูนเยสชวดซ้อมล่าสุดนะครับ เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนและดาวินนูนเยสสองสตาร์ของลิเวอร์พูลไม่ได้ซ้อมล่าสุดกับสโมสรเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก่อนเกมที่จะไปเยือนกับวูฟแฮมตันในวันเสาร์นี้ หงแดงครับออกสตาร์ทได้อย่างน่าประทับใจในซีซั่นนี้ด้วยการเก็บไปแล้ว สิบ คะแนนจาก สี่ เกมแรกของฤดูกาล ตอนนี้นะรั้งอันดับ สาม ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีก โดยทีมเตรียมบุกเยือนหมาป่าในวันเสาร์นี้หลังจากเบรกโปรแกรมทีมชาติ อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปต้องลุ้นสภาพความพร้อมของนักเตะในทีมซึ่งจากรายงานล่าสุดทั้งเทนและนูนเยสไม่ได้ลงซ้อมอนัดล่าสุดกับทีมเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา เทรนต์นะถูกเปลี่ยนออกจากสนามในนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ของเกมที่ชนะแอสตัน สามศูนย์ ก่อนเบรกทีมชาติด้วยการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวาย แม้ว่าแม้ว่าเจ้าตัวนะจะออกมาบอกว่าปัญหาไม่ได้ร้ายแรงแต่ก็ต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษอยู่ดี ส่วนทางด้านนูนเยสที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจได้รับบาดเจ็บระหว่างเดินทางไปรับใช้ทีมชาติอุรุกวัยทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโดยทางเทนมาเซโล บีเอลซาเผยเรื่องนี้ด้วยตนเองเทรนเนอร์นะครับขออภัยนะ อย่างไรก็ตามอีบาฮิมาโกนาเต้กองหลังกลับมาซ้อมแล้วถือว่าเป็นข่าวดีจากที่ทีมจะไม่มีเวอร์จิลฟันไดที่ติดโทษแบนนะครับ ก็น่าจะ รอดูกันนะว่าจะทันหรือเปล่านะครับสำหรับสองคนนี้นะสำหรับเทนกับทางด้านของดาวินนูนเยนนะครับถ้าโหลิเวอร์พูลไม่ทันนี่เสียหายอย่างหนักนะครับเพราะว่าเทนก็เป็นตัวหลักดาวินนูนเยสก็กำลังฟอร์มดีกำลังที่อยากได้รับโอกาสไวๆนะเออก็ขอให้ไม่เจ็บแล้วกันขอให้ลงทันนัดที่เจอกับวูฟแล้วกันนะครับ มาต่อที่ข่าวอาริซอนกันบ้างครับอันนี้เป็นข่าวใหญ่นะครับทุกคนครับสื่อเผยนะทีมดังซาอุเตรียมหวนล่านายทวารลิเวอร์พูลเฝ้าเสาซัมเมอร์หน้านะครับ ดีแอตเลติกนะครับสื่อเมืองผู้ดีประโคมข่าวว่าอัลอิติฮัดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกโปรลีกประเทศซาอุดิอาระเบีย กำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าอลิซอนเบเกอร์ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกไปเฝ้าเสาในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ ตลอดห้วงฤดูร้อนที่ผ่านมาอัลอิติฮัดให้ความสนใจอลิซอนเป็นอย่างมากและพยายามเจรจาคว้าตัวไปเสริมทัพให้ได้ แต่ทางด้านหงแดงนะปฏิเสธทันทีพร้อมยืนยันว่ามือกาววัย สามสิบ ปียังเป็นผู้เล่นสำคัญของทีม ขณะเดียวกันอลิซอนเพิ่งได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจากเดิมในซีซั่นนี้ ซึ่งเป็นตามข้อตกลงที่ระบุไว้ในสัญ สัญญาฉบับปัจจุบัน โดยจะทำให้โกเลือดแซมบ้าคนนี้นะขยับมา มีรายได้สูงสุดเป็นอันดับสามของลิเวอร์พูลรองจากโมฮัมเหม็ดซาลาห์และเวอร์จิลฟานไดค์ อย่างไรก็ตามรายงานยังระบุอีกว่าอัลอิติฮัดยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจที่จะคว้าลายเซ็นอลิซอนไปครอบครอง และพวกเขาก็เตรียมจะกลับมาพร้อมกับยื่นข้อเสนอจำนวนมหาศาลให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาในปีหน้า สำหรับลิเวอร์พูลเพิ่งปล่อยนักเตะไปเล่นในลีกซาอุสองรายคือฟาบินโญ่กองกลางชาวบราซิลและจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตกัปตันทีมนะครับโอ้โหซาอุนี่มีข่าวอย่างหนักกับลิเวอร์พูลนะครับไม่ว่าจะเป็นซาร่าอาริซอนนะครับต้องมารอดูกันนะว่าตลาดหน้าหนาวจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับอนาคต ขออภัยครับสำหรับอนาคตของอลิซอนเบเกอร์นะครับ มาต่อที่ข่าวเชลซีกันบ้างนะครับชีวิลนะยกเอฟล่าแกรี่ต้นแบบของการเล่นนะครับ เบนชีเวลนะครับแบ็กซ้ายของเชลซีนะเผยว่าให้ความชื่นชมปาทริกเอฟราและแกรี่เนวิล สองตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมยกให้เป็นต้นฉบับในการเล่นนะครับ แข้งทีมชาติอังกฤษครับถูกขอให้เลือกห้าฟูลแบ็กตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกซึ่งทางเบนชีวิลนะ เลือกสองสตาร์ของปีศาจแดงรวมถึงสองนักเตะปัจจุบันของลิเวอร์พูลอย่างเทนต์อาร์โนและแอนดี้โรเบร์ตสันบวกกับตำนานของเชลซีอย่างแอชลีย์โค พาติดเอฟล่าผมคุ้นเคยกับการดูเกมของยูไนเต็ดตอนที่เติบโตขึ้นมาในฐานะฟูลแบ็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะแบ็กซ้ายผมดูเกมของเขาอย่างใกล้ชิด ผมชอบวิธีการเล่นของเขาทั้งเติมเกมบุกและเล่นเกมรับมันสุดยอดมากๆเขาดูเหมือนเป็นปีกโดยธรรมชาติ แกรี่เนวิลเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแบบไม่หยุดคว้าแชมป์มากมายกับแมนยูไนเต็ด เขาเป็นผู้นำในสนามเป็นผู้นำนอกสนามเป็นมืออาชีพอย่างแท้จริงชีวิลนะครับพูดถึงแอชลีย์โคว่า เขาเป็นคนที่ผมคุยด้วยตอนที่ย้ายมาร่วมทีมและผมเคารพในฐานะนักเตะเสมอ จากนั้นผมได้เจอกับเขานอกจากเกมฟุตบอลด้วยและได้เห็นว่าเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน ผมคิดว่ายังมีแบ็คดีๆที่กำลังเล่นอยู่ตอนนี้ เช่นแอนดี้โรเบอร์สันในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในฐานะแบ็คซ้ายเขาคือคนที่ผมให้ความเคารพ ผมเห็นสิ่งเขาที่ทำเพื่อลิเวอร์พูลและเขาคว้าแชมป์มากมายที่นั่น ส่วนเทน กับเท้าขวาของเขาความสามารถในการเปิดบอลระยะของการผ่านบอลฟรีคิกลูกตั้งเตะในทางเทคนิคแล้วเขาคือหนึ่งในฟูลแบ็กดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยนะครับโอ้โหถือว่าปากหวานกับเพื่อนร่วม ลีกแล้วกันเออปากหวานกับเพื่อนร่วมลีกอังกฤษนะครับโอ้โหเป็นชีวิวปากหวานจริงๆนะแล้วก็เทนนี่ก็ ทีมชาติเดียวกันด้วยนะครับเออปากหวานจริงๆนะ โอเคนะครับมากันที่ข่าวแมนยูกันบ้างนะครับอัมราบัตนะฟื้นเจ็บหลังคาดพร้อมเจิมผีเสาร์นี้นะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพอจะมีข่าวดีบ้างนะครับกบสารพัดดราม่าช่วงเบรกทีมชาติเมื่อ เชื่อว่ากองกลางโซฟิยานอัมราบัตนะจะผ่านความฟิตมีชื่อใช้งานพบกับไบรตัน สิบหก กันยานี้ ซึ่งหากถูกส่งแข่งจะถือเป็นการเดบิวต์เกมแรกเลยนะ รายงานจากเทเลกราฟฟุตบอลนะครับว่าดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีโดนเช่ายืมจากฟิออเรนติน่าทั้งฤดูกาล แบบมีออปชั่นซื้อขาดทั้งนี้นะครับเจ้าตัวพลาดเซ็นสัญญาทันเวลาเกมลีกล่าสุดที่แพ้อาร์เซนอล หนึ่งสาม ถึงมีการถอนชื่อจากทีมชาติโมร็อกโกผลสืบเนื่องจากปัญหาเจ็บหลังของอัมราบัต แต่ล่าสุดนะครับการเข้าฟื้นฟูยังศูนย์ฝึกแคริงตัน ก่อนเวลาเพราะเฮดโค้ชวาลิดเล็กลากีของสิงโตแอสลาสใจดีนะปล่อยตัวเขาออกมาทำให้อัมราบัตมีเวลากายภาพมากและสะสมความฟิตจนเป็นที่น่าพอใจสำหรับการประเดิมสีเสื้อของปีศาจแดง นอกจากแข้งโมร็อกโกกับทางผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากลุ้นเห็นเมสันเมาส์ฟื้นเจ็บต้นขากลับมาเคาะสนิมก่อนบิ๊กแมตช์แชมเปี้ยนลีกเยือนบาเยิร์นมิวนิกเช่นกันนะครับไม่ใช่ว่าแค่อาร์มาบัตครับที่ลุ้นเป็นตัว จริงเกมที่พบกับไบรตันนะแต่ว่าเมสันเมาส์ก็เริ่มจะกลับมาแล้วนะครับ ก็เราดูกันนะว่า วันที่สิบหกนี้นะครับแมนยูเจอกับไบรตันนะจะเป็นอย่างไรนะครับอาร์มาบัตจะได้ลงหรือไม่นะครับสำหรับ การเดบิวต์เกมแรกของเจ้าตัวนะผมก็อยากเห็นฟอร์มเหมือนกันนะครับ มาที่ข่าวอาร์เซนอลกันบ้างนะครับยูเวนตุสนะเล็งคว้าสตาร์อาร์เซนอลร่วมทัพหากป็อกบาโดนแบนยาว ยูเวนตุสนะครับสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวโทมัสปาเต มิดฟิลด์ตัวรับชาติกาหน้าของอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ไปเสริมทัพในตลาดนักเตะมกราคมปีหน้า มัสซี่มิเลียโน อัลเลกรี เทรนเนอร์ยูเวนตุสต้องเจอกับปัญหาใหญ่หลังจากพอป็อกบา มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศส ถูกตรวจพบสารกระตุ้นในร่างกายและถูกแบนชั่วคราวไปแล้ว โดยถ้าหากมีการพิสูจน์ว่าเจ้าตัวเจตนาจริงๆที่ใช้สารกระตุ้นก็อาจมีสิทธิ์โดนลงโทษสถานหนักด้วยการแบนถึงสี่ปีเลยทีเดียว จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้อเลกีนะ เริ่มขยับมองหากองกลางคนใหม่เข้ามาทดแทนป็อกบา และชื่อของปาเตก็อยู่ในข่ายที่พิจารณาอย่างจริงจัง โดยมองว่าดาวเตะวัย สามสิบ ปีคนนี้นะมีทั้งฝีเท้ายอดเยี่ยม และประสบการณ์เวทีระดับสูงที่เข้ามาช่วยทีมได้ทันที อย่างไรก็ตามมิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลไม่ต้องการที่จะปล่อยตัวปาเตออกไป เนื่องจากยังเป็นผู้เล่นคนสำคัญในแผงแดนกลางของทีม และมิดฟิลด์ดาวดำก็ยังเหลือสัญญายาวกับสโมสรจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับปาเตนะนับตั้งแต่ย้ายจากแอตเลติโกมาดริดมาเล่นกับอาร์เซนอลในปี สองพันยี่สิบ นั้น เจ้าตัวนะลงสนามไปมากกว่า หนึ่งร้อย เกมซัดไป ห้า ประตูด้วยกันนะครับโอ้โหผมมองว่าถ้า ยูเว่สนใจจริงๆผมว่าอาร์เซนอลไม่น่าจะปล่อยนะเพราะว่านี่เป็นตัวหลักของทีมแล้วก็ เป็นตัวหลักที่แบบฟอร์มดีด้วยนะไม่ใช่ฟอร์มแย่นะครับเออก็ผมมองว่าอาร์เซนอลไม่น่าจะปล่อยเพราะว่าโหรายการ อ่าลีกก็มีแชมเปี้ยนลีกก็มีโอ้โหหลายอย่างอ่ะหลายรายการนะครับไม่ถ้าปล่อยไปเนี่ยไม่รู้ว่ากองกลางนี่จะเหลือหรือเปล่านะครับสำหรับตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้กันดีกว่านะครับโรมาโน่นะยันชัดจอมทัพแมนซิตี้ มีค่าฉีกสัญญาในซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดัง ออกมาเปิดเผยว่าเบร์นาโดซิลวาเพย์เมเกอร์ทีมชาติโปรตุเกสของแมนซิตี้ สโมสรยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีเงื่อนไขฉีกสัญญาที่จะสามารถใช้ได้ในซัมเมอร์หน้า ในช่วงฤดูฤดูร้อนที่ผ่านมานะจอมทัพวัย ยี่สิบเก้า ปี ตกเป็นข่าวพัวพันกับปารีสและบาร์เซโลนาอย่างต่อเนื่องแต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ตัดสินใจจะหลดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้ออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบหก นะครับขออภัยนะ อย่างไรก็ตามนะโรมาโน่ยืนยันว่าซิลวาและแมนซิตี้มีข้อตกลงร่วมกันที่จะใส่ค่าฉีกสัญญาเอาไว้ แต่ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการถึงรายละเอียดต่างๆในสัญญาระหว่างตัวนักเตะและทัพเรือใบสีฟ้า โรมาโน่นะครับยังกล่าวอีกนะว่าสำหรับแบร์นาโดซิลวาตามที่ผมได้รับรายงานมา ผมสามารถยืนยันได้ว่ามีเงื่อนไขฉีกสัญญาในสัญญาใหม่ของเขา แต่รายละเอียดเหล่านั้น ผมยังไม่ได้รับการยืนยันจากสโมสรและผู้เล่น มันไม่ใช่ข้อตกลงเฉพาะของสโมสรเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องที่พวกเขาต้องการพูดคุยกันในปี สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากเบร์นาโดต้องการขยายสัญญากับแมนซิตี้ไปก่อน เพราะเขาต้องการแชมป์ลีกอีกครั้งในปีหน้า โอเคนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ผมว่าใส่แหละเออค่าฉีกสัญญาของเบร์นาโดนะครับ เพราะว่าจะได้ทำเงินให้กับเรือใบด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเซ็นฟรี โห คงจะยากนะครับ เออ แต่ถ้าอยากฉีกสัญญาก็เซ็นไปได้เลย แต่ว่าต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาแพงหน่อยนะครับสำหรับ ทางด้านของ ทีมที่สนใจเบร์นาโดซิลวานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปารีส ไม่ว่าจะเป็นบาร์ซ่านะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเย็นนะครับ ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามให้ช่องคันปากฟุตบอล ช่องเล็กๆน้อยๆของผมคนนี้ด้วยนะครับ บอกไว้เสมอ บอกไว้ทุกคลิปนะครับ ผมอาจจะพูดติดขัดบ้างนะวันนี้ โอ้โห ไปเรียนมาตอนเย็นนะครับทุกคนครับ ขออภัยจริงๆนะ เออ วันนี้เพลียมากนะครับ เออ วันนี้เรียนหนักนะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้คันปากฟุตบอลขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย